คำคมจากคนสำเร็จ ความสำเร็จไม่เคยเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ความอ่อนแอที่ใหญ่หลวงที่สุดของมนุษย์ก็คือการยอมแพ้ และวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะต้องทำให้มันสำเร็จได้นั้นก็คือการลองใหม่อีกครั้ง ความสำเร็จในชีวิตนั้นไม่ใช่เพราะเราไม่เคยล้ม แต่เพราะเราสามารถลุกขึ้นได้ทุกๆครั้งที่ล้ม ความสำเร็จไม่เคยเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ความอ่อนแอที่ใหญ่หลวงที่สุดของมนุษย์ก็คือการยอมแพ้ และวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะทำให้เรานั้นเป็นคนสำเร็จได้นั้นก็คือ การลองใหม่อีกครั้ง ศรัทธาคือการที่คุณเริ่มก้าวขึ้นบันไดก้าวแรก ถึงแม้คุณจะยังไม่เห็นบันไดในทุกขั้นก็ตาม ความอ่อนแอที่ใหญ่หลวงที่สุดของมนุษย์คือการยอมแพ้ และวิธีที่ดีที่สุดที่ทำให้มันสำเร็จได้นั้นก็คือการลองใหม่อีกครั้ง การเป็นอัจฉริยะประกอบด้วยแรงบันดาลใจ 1% และหยาดเหงื่ออีก 99% เมื่อคุณก้าวผิดพลาด คุณอาจตั้งตัวใหม่ในไม่ช้า แต่ถ้าคุณกล่าววาจาผิดพลาด คุณอาจต้องเสียใจไปตลอดชั่วชีวิต การประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นไม่ใช่เพราะเคยล้ม แต่เพราะเราสามารถลุกขึ้นได้ในทุกๆครั้งที่ล้ม หากจะวัดความสำเร็จจงอย่าวัดที่การศึกษา ความพร้อมในทุกๆด้าน แต่จงวัดที่ขนาดของหัวใจ ไม่มีความสำเร็จใดเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญหรือโชคชะตากำหนด แต่เกิดขึ้นจากการลงมือทำอย่างมีเป้าหมาย ความกล้าไม่ได้หมายถึงการมีพลังที่จะก้าวเดินต่อไป แต่มันหมายถึงการก้าวต่อไปให้ได้แม้ในยามที่ไร้พลัง นอกจากความกล้าแล้ว คุณลักษณะที่จำเป็นสำหรับผู้ประกอบการที่จะประสบความสำเร็จ คือต้องมีความเพียรโดยไม่กลัวการโดนปฏิเสธ อย่าปล่อยให้เสียงแห่งทัศนคติของคนอื่นดังกลบเสียงหัวใจของตัวเอง บรรดาผู้ประสบความสำเร็จมักจะมีแรงโมเมนตัมในตัว ยิ่งพวกเขาสำเร็จมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งอาจสำเร็จมากขึ้น และก็จะหาหนทางไปสู่ความสำเร็จมากขึ้นด้วย เช่นเดียวกับคนที่ล้มเหลว ก็มักหดหู่และมักจบส่งผลให้ความล้มเหลวนั้นต่อไปเรื่อยๆ ความสำเร็จที่ไม่แบ่งปันเท่ากับความล้มเหลว ความสำเร็จคือการตระหนักถึง และการสร้างความคืบหน้าให้เป้าหมายส่วนตัวอันเปี่ยมคุณค่าที่ได้ตั้งไว้ อดีตของคุณไม่มีทางสำคัญเท่ากับอนาคตของคุณข้างหน้าได้หรอก การแข่งขันนั้นคล้ายกับการเล่นหมากรุกกระดาน หากคุณแพ้กระดานนี้ คุณก็มีโอกาสเล่นต่อในกระดานต่อไป ดังนั้นทั้งสองฝั่งไม่ควรจะสู้กันเอง นักธุรกิจที่แท้จริงนั้นไม่ควรมีศัตรูเลย หากใครเข้าใจจุดนี้ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ในโลกธุรกิจ ยิ้มรับและเดินหน้าต่อไป แม้ต้องถูกปฏิเสธนับพันครั้ง จงทำตัวให้ชินและคุ้นเคยกับการถูกปฏิเสธ การถูกปฏิเสธคือการทดสอบว่าคุณมีจิตใจแน่วแน่แค่ไหน ทฤษฎีการบริหารธุรกิจสำหรับผม ผมเชื่อว่าบริษัทเกรด 3 ขายแค่ผลิตภัณฑ์ เกรด 2 ขายแค่แบรนด์ แต่เกรด 1 ขายมาตรฐาน โลกนี้จำไม่ได้หรอกว่าคุณพูดอะไรไป แต่จะไม่ลืมในสิ่งที่คุณทำ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็อย่าหวังจะได้อะไรใหม่ๆ ใช้ชีวิตสบายๆ ทำอะไรตามใจสุดท้ายเป็นบอนไซ แค่อยู่ใต้แต่ไม่โต จงกล้าเดินออกมาเขตแห่งความสุขสบายไม่มีใครเติบโตได้ในคอมฟอร์ตโซน ชีวิตการทำงานถ้าเดินบนทางเรียบเราจะได้แค่เรียนรู้แค่ระยะทาง แต่ถ้าปีนเขาเราจะได้ทั้งระยะทางและความสูง หากคุณยังไม่เจอหนทางของตัวเอง จงพยายามค้นหาต่อไป อย่าได้หยุดและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพบมัน คุณจะรู้ได้จากหัวใจของคุณเอง ถ้าคุณตั้งเป้าหมายไว้สูงเข้าไว้แบบที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ต่อให้คุณตกลงมา คุณก็อยู่เหนือความสำเร็จของคนทั่วไปอยู่ดี มีเวลาหรือไม่มีเวลาก็ไม่มีค่าถ้าไม่มีวินัย การล้มเหลวไม่ใช่การล้มลง แต่มันคือการไม่ยอมลุกขึ้น ไม่มีชัยชนะใดได้มาโดยไม่ต้องต่อสู้ ไม่มีความสำเร็จใดได้มาโดยไม่ต้องลงแรง จงอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ก็ตามบนโลกใบนี้ ถ้าคุณทำแบบนั้นคุณกำลังดูถูกตัวของคุณเอง คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในชีวิตคือคนที่เลือกเสพในสิ่งที่เขาสามารถนำไปสร้างต่อได้เสมอ มนุษย์ทุกคนต่างมีมุมที่ดีและเลวด้วยกันทั้งนั้น ต่างกันตรงที่ใครมีจิตสำนึกที่ดีมากกว่ากัน ข้อดีของการที่เป็นคนจริงใจแม้ไม่ได้ใจใครแต่ก็รู้ว่าได้รู้จักใจคน ไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ใครชมว่าดีแต่แค่รู้ว่าจิตสำนึกที่เรามีมันดีก็พอแล้ว การทำผิดเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่การสำนึกผิดเกิดขึ้นได้ไม่กี่คน เกิดมาจนอย่าโทษฟ้าดิน ใครนินทาช่างเขาอย่าไปสน ให้ความดีลิขิตชีวิตตนให้อดทนรอวันที่เป็นเรา คนอื่นมองคุณไม่ดีช่างเขาเป็นโลกส่วนตัวเขา แต่โลกส่วนตัวของคุณจิตใจที่ดีขึ้นทุกวันก็พอแล้ว ทุกการเสียเปรียบมีความได้เปรียบของมันอยู่ในนั้น อาจเป็นวันโหดร้าย พรุ่งนี้ก็อาจจะยิ่งโหดร้ายกว่า แต่เชื่อเถอะว่าวันมะรืนจะเป็นวันที่สวยงาม ความสำเร็จมักจะเกิดขึ้นชั่วข้ามคืนเมื่อคุณผ่านการพยายามมาอย่างหนัก และกำลังคิดว่ามันไม่สำเร็จ การเอาแต่กลัวมักรั้งเราไม่เผชิญความเสี่ยง หากคุณไม่กล้าปีนขึ้นต้นไม้เลย คุณก็ไม่มีวันได้ลิ้มรสหรือลิ้มรสกับผลไม้ลูกที่ดีที่สุดบนยอดนั้นได้เลย เงินซื้อความสุขไม่ได้ มันซื้อได้แค่กระเป๋าเงิน นาฬิกา การออกเดทยามค่ำคืน โฆษณารถยนต์ การศึกษาที่อยู่ดีๆ อาหาร การรักษาพยาบาล การท่องเที่ยว แต่จงจำไว้ว่าความขัดสนซื้ออะไรไม่ได้เลย ปัญหาหนึ่งในโลกใบนี้ก็คือ คนฉลาดมักเต็มไปด้วยความลังเลสงสัย ในขณะที่คนโง่ก็มักเต็มไปด้วยความมั่นใจ คนส่วนใหญ่ล้มเหลวมากกว่าสำเร็จ เพราะยอมแพ้กับสิ่งที่ต้องการ ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ การทำในสิ่งที่รักย่อมทำได้ง่ายกว่าสิ่งที่ไม่ชอบเสมอ อย่ารอจนกว่าปัจจัยต่างๆจะพร้อมสำหรับการเริ่มต้น เพราะการเริ่มต้นต่างหากที่ทำให้ปัจจัยทุกอย่างพร้อม เราควรมีแผนสำรองในชีวิตเสมอ แม้มันจะออกมาในรูปแบบพักก่อน หรือถอยออกมาสักก้าว ตราบใดที่เราไม่ยอมแพ้นั่นก็คือแผน มีคนมากมายที่คิดจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่มีเพียงคนน้อยนิดที่จะคิดเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ใครรัก แต่จงเป็นตัวของตัวเองเพื่อรอคนที่ใช่มารักดีกว่า ไม่มีความสำเร็จใดได้มาโดยไม่มีความพยายาม แม้ความล้มเหลวจะล้มเหลวมากี่ครั้งก็ตาม อย่ามัวฟังแต่เสียงคนอื่น เพราะเสียงคนอื่นก็เป็นเพียงความคิดเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วคุณต้องตัดสินใจเอาเอง สิ่งที่แย่ที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือการไม่เรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเอง อย่าผัดวันประกันพรุ่งและหลีกเลี่ยงที่จะไม่ยอมตัดสินใจ อย่าคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างหากคุณยังมีพฤติกรรมแบบเดิมๆ เราทุกคนมีความสามารถที่แข็งแกร่งในพื้นที่ที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในทุกด้าน การเป็นผู้รับมีข้อจำกัด คุณจะได้รับเท่าไหร่ แต่การเป็นผู้ให้นั้นไม่มีการจำกัด ไม่มีข้อจำกัด เลิกบ่น เลิกนินทา เลิกมีข้ออ้าง เลิกแก้ตัว เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการรับผิดชอบตัวเองแบบ 100% ความสุขเกิดขึ้นได้เสมอเพียงแค่จิตใจของเราสงบ แม้จะอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่วุ่นวาย เมื่อใจคุณสงบ อย่าบอกว่าไม่มีเวลา เพราะถ้านั่นหมายความว่าสิ่งนั้นยังไม่สำคัญมากพอ คนเรามักมองหาในสิ่งที่ตัวเองขาดจนลืมนับในสิ่งที่ตัวเองมี ชีวิตของคนเรานั้นไม่ได้มีไว้เพื่อเดินตามทางของใคร หรือเป็นแบบใคร แต่จงเลือกเดินในทางที่ตัวเองมี เพราะนั่นคือทางที่มีความสุขที่สุด งานทุกงานย่อมมีปัญหา แต่ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนคำว่าปัญหาเป็นความท้าทาย และการเรียนรู้จะทำให้ชีวิตคุณได้เพิ่มมากขึ้น อย่าทำร้ายวันดีๆ ในการเริ่มต้นใหม่ของคุณด้วยการที่คุณมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องเลวร้ายและบ่นหรือการคิดลบต่างๆ บางคนที่หายไปจากชีวิตคุณอาจเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าคุณต้องเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มมากขึ้น ข้อคิดหรือคำคมใดๆจะไม่มีค่าเลย หากคุณไม่นำคำคมหรือข้อคิดเหล่านั้นมาตระหนักรู้และเรียนรู้จากคำคมเหล่านั้น ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้น คนเรามักเสียดายอดีตและกังวลไปกับอนาคต แต่ลืมไปว่าปัจจุบันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หากวันนี้เรารู้ว่าเป้าหมายที่เราต้องการอย่างแน่ชัดคืออะไร จงเดินหน้าต่อไปและค้นพบกับสิ่งนั้น เพื่อที่จะทำให้คุณทำในสิ่งที่รักและรักในสิ่งที่ทำ จงใช้ชีวิตแบบที่คุณเลือก ไม่ใช่เพราะทำตามที่คนอื่นเลือกให้คุณ การมีสติเมื่อปัญหาเกิดขึ้นคือทางออกที่ดีที่ทำให้คุณใช้คิดหาทางแก้ไขได้ ที่ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาย่อมนำพามาซึ่งหายนะ ความจริงใจ ความเชื่อใจอาจใช้เวลานานในการสร้าง แต่สามารถถูกทำลายได้เพียงเสี้ยววินาที จงทำความเข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้แล้วทุ่มเทพลังที่มีไปกับการแก้ไขปัญหานั้น อดีตของคุณไม่มีทางสำคัญเท่ากับอนาคตของคุณได้หรอก ผลของการทุ่มเทฝึกฝนตนเองจะเป็นสิ่งที่ฉายแววออกมาให้ผู้คนได้ชื่นชมในที่สุด ความสำเร็จคือการที่คุณได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ทั้งในเวลาสถานที่และกับผู้คนที่ต้องการ เราสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ เราสามารถทำได้ เราสามารถมีได้ และเราสามารถเป็นในสิ่งที่อยากเป็นได้ เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งต่างๆในชีวิตความกลัวจะจางหายไปและโอกาสจะงอกเงยขึ้นรอบตัวคุณ เมื่อการเตรียมพร้อมและโอกาสที่ดีได้มาบรรจบกัน เราเรียกมันว่าความโชคดี หากคุณเอาแต่ทำในสิ่งที่เคยทำสำเร็จมาแล้ว คุณก็จะได้แต่ผลลัพธ์เดิมๆที่เคยได้นั่นแหละ คุณภาพชีวิตของคุณก็คือสิ่งที่บ่งบอกคุณภาพของความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณนั่นเอง โชคชะตาของคุณล้วนถูกลิขิตในห้วงขณะที่คุณกำลังตัดสินใจ การตัดสินใจที่แท้จริงนั้นวัดได้จากการลงมือทำสิ่งใหม่ เพราะหากไม่มีการลงมือทำเกิดขึ้น คุณก็ไม่มีทางตัดสินใจอย่างแท้จริงได้ คนส่วนใหญ่รู้ว่าพวกเขาควรทำอะไร แต่มีไม่กี่คนนักหรอกที่ลงมือทำ การรู้เพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ คุณต้องลงมือทำให้เป็นด้วย คนส่วนใหญ่ประสบความล้มเหลวในชีวิตเพราะพวกเขาเอาแต่ให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กๆที่ไม่มีความสำคัญ คนที่ประสบความสำเร็จมักจะถามคำถามอย่างชาญฉลาด และนั่นทำให้พวกเขาได้รับคำตอบที่ฉลาดเช่นกัน คนที่ประสบความสำเร็จมักจะถามคำถามที่ชาญฉลาด และนั่นทำให้พวกเขาได้รับคำตอบที่ฉลาดเช่นกัน เหตุผลที่ทำให้คุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการก็เพราะคุณเอาแต่บอกตัวเองว่าคุณนั่นแหละทำไม่ได้ไงล่ะ คนที่ได้เรียนรู้ถึงความจริงใจและเสียสละเท่านั้นถึงจะรู้สึกถึงความสุขอย่างลึกซึ้งและภูมิใจในการมีชีวิตอยู่ ผมขอท้าให้คุณใช้ชีวิตประหนึ่งว่ามันคือผลงานชิ้นเอกของคุณ และขอท้าให้คุณใช้ชีวิตให้ไปได้ดั่งแนวทางที่คุณได้พูดเอาไว้ โทนี่ โรบิน